หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แมนยูสู้ตายสนับสนุนโดย FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน พี ซี และมือถือ มาพร้อมเทศกาลมอบความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ CANDID CAFE ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ขออภัยที่หายไป สอง วันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กันในไลฟ์เกาะติดมาราธอน สอง วันที่ผ่านมา สามารถติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆ ลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มมาที่คุณพ่อดาโลเผยลูกเตรียมกลับโอลด์ทราฟอร์ด พ่อของเดียโกดาโลแบ็กจอมบุกปีศาจแดงเผยว่าลูกชายของตนนั้นจะกลับมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง แบ็กทีมชาติโปรตุเกสมีฤดูกาลที่ใช้ได้ในการไปค้าแข้งกับเอซีมิลานโดยสัญญายืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งทางยักษ์ใหญ่ของอิตาลีก็หวังที่จะรั้งตัวนักเตะไว้ใช้งานต่อไป แต่ด้วยค่าตัวที่ถูกตั้งเอาไว้ของปีศาจแดงที่สูงลิ่วทำให้มิลานต้องถอนตัวไปเนื่องจากสู้ราคาไม่ไหว จากการเปิดเผยล่าสุดของชากินโต้พ่อของดาโลยืนยันว่าลูกชายกำลังจะกลับไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด พ่อของดาโลเผยว่า เดียโก้ใช้เวลาการยืมตัวหนึ่งปีที่มิลาน และตอนนี้จะกลับไปเล่นให้ยูไนเต็ดแล้ว มันเป็นปีที่แสนพิเศษสำหรับเขา มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม เหนือสิ่งอื่นใดเขาฟื้นฟูสภาพร่างกายจากอาการบาดเจ็บอย่างหนักช่วงสองปีที่ผ่านมา ปัจจุบันดาโลอยู่ในทีมชาติโปรตุเกสลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ หลังถูกเรียกตัวมาแทนจอคันเซโลที่ติดโควิด ถอนตัวจากทีมชาติออกไป พี อาร์ เปลี่ยนแผนถึงอนาคตดอนนี่และหมาก อี เอส พี เอ็น สื่อเจ้าดังรายงานว่าปีศาจแดงอาจจะเปลี่ยนจุดยืนเรื่องของอนาคต ดอนนี่ฟานเดอเบกและอองโตนี่มักเซลในช่วงซัมเมอร์นี้ ดอนนี่ฟานเดอเบกย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่ต้องตกเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในทีมเท่านั้น แถมล่าสุดยังโชคร้ายบาดเจ็บ จนต้องถอนตัวจากการลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วย ที่ผ่านมาโอเลกุนาโซชายืนยันหนักแน่นว่าแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปียังมีอนาคตในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ด เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมระยะยาว เช่นเดียวกับอองโตนี่มักเซลที่เจอการวิจารณ์อย่างหนักเรื่องผลงานในช่วงหลัง นอกเหนือจากการทำประตูที่ตกลงไปอย่างน่าใจหาย และโดนตำหนิเรื่องความขยันที่ไม่ค่อยช่วยเพื่อนไล่บอลด้วย ล่าสุด อี เอส พี เอ็น รายงานว่าปีศาจแดงอาจจะพร้อมรับฟังข้อเสนอซื้อตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานว่าเอเย่นนักเตะได้รับแจ้งถึงความจริงที่ว่านักเตะทุกคนจะถูกประเมินตามผลงาน และเป็นเรื่องจริงที่ว่าโอเลกุน่าโซชาพร้อมให้โอกาสทุกคน แต่ต้องมีกรอบระยะเวลาจำกัด เอเวอร์ตันเริ่มเจรจาโรเมโล มีรายงานว่าสโมสรทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกำลังเปิดการเจรจากับเซร์คิโอ โรเมโรผู้รักษาประตูตัวสำรองของแมนยูไนเต็ด คู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อทาบทามมาร่วมทีมหลังหมดสัญญาในสิ้นเดือนนี้ นายทวารวัย สามสิบสี่ ปีกำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังหมดสัญญากับปีศาจแดง โดยทางสโมสรประกาศอย่างชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ต่อสัญญากับผู้รักษาประตูจอมหนึบ เดอะแอธเลติกรายงานว่านอกจากโรเมโรจะพูดคุยกับเอเวอร์ตันแล้วยังได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปอาทิเช่นยูเวนตุสและเซลตาบีโกด้วย ผู้รักษาประตูชาวอาร์เจนตินต้องตกเป็นตัวสำรองอันดับ สี่ ต่อจากลีแกรนต์ซึ่งถูกยกให้เป็นนายทวารมือสามของปีศาจแดงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้ตัวนักเตะมองหาโอกาสย้ายทีม เพื่อจำนวนการลงสนามมากขึ้น เอเวอร์ตันมองว่าโรเมโรจะสามารถเข้ามากดดันจอร์แดนพิกฟอร์ดในการแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าปีศาจแดงเตรียมใช้คาวานี่กล่อมเพื่อนจอยหลุมผี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังให้เอเดสันคาวานี่กองหน้าตัวเก่าช่วยพูดคุยกับนิโคลัสเดลาครูสมาร่วมงานอย่างถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรายงานนี้มาจาก ที เอ็น ที Sport ระบุว่ามิดฟิลด์สังกัด River Plate คือนักเตะที่แมวมองปีศาจแดงติดตามพัฒนาการมานานแล้วและเตะตามมากกว่าเดิมในทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกาที่กำลังแข่งขันอยู่ เดลาครูสลงเล่นตำแหน่งปีกซ้ายทั้งสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มรวมถึงสามารถหุบเข้าไปยืนตรงกลางได้อีกด้วยสัญญาของนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีมีถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งราคาประเมินอยู่ที่ราว สิบหกถึงยี่สิบ ล้านยูโร ภาพรวมผลงานกับสโมสรลงเล่นไป สิบสี่ นัดทุกรายการทำได้ หนึ่ง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือสรีระของเขาสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร อาจจะมีปัญหาในการเข้าปะทะ ตอนนี้มีฟิออเรนติน่าสนใจนักเตะอยู่ด้วยเช่นกันครับ อามัดไม่สนแม้ผีจ่อคว้าซานโช อามัดเดียโลตัวจี๊ดของปีศาจแดงเมินกระแสเรื่องทีมคว้าเจดอน ซานโชจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทีม เพราะมั่นใจศักยภาพของตัวเองมีดีพอที่จะเบียดแย่งตำแหน่งได้ พร้อมทั้งร้องขอให้โอเลกุน่าโซชาส่งตัวเองลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งปีกขวาตามเดิม อามัดพร้อมพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง โดยไม่สนว่าต้องชิงโควต้ากับว่าที่นักเตะใหม่อย่างซานโชโดยตรง ที่ผมเล่นตอนนี้ผมเล่นตำแหน่งเดียวกับที่อยู่อิตาลี แม้โค้ชจะ set up วิธีการเล่นต่างกัน แต่พื้นที่หากินของผมคือตัวริมเส้นทางขวา เพราะมีอิสระที่จะแสดงศักยภาพทั้งรุกและรับ อามัดเผยผ่านยูไนเต็ดอันสคริปต์ในอิตาลีรูปแบบคือการเดินลุยสร้างสรรค์เกมรุก จากนั้นค่อยถอยมารับ ลักษณะรวมๆไม่ต่างจากที่นี่มาก ผมมองตัวเองว่าถนัดเล่นริมเส้นฝั่งขวา แต่ในโลกฟุตบอลคุณไม่ควรจำกัดเพียงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ผมพร้อมทำตามคำสั่งจะริมเส้นฝั่งซ้าย ฝั่งขวาหรือยืนตรงกลางจะเล่นตรงไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเล่นตรงไหนผมยินดีทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย แต่ถ้าถามว่าตำแหน่งโปรดของผมอยู่ตรงไหนก็บอกได้เลยว่าคือปีกขวา เพราะสามารถเลี้ยงบอล สามารถกระชากบอลกินแดนคู่แข่ง คิดว่าพื้นที่ตรงนั้นเล่นได้ดีที่สุด ดอร์ทมุนด์เร่งหาตัวแทนซานโชแล้ว สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตรียมความพร้อมก่อนขายเจดอน ซานโช่ปีกตัวเก่งของทีมไปให้ปีศาจแดง เมื่อล่าสุดได้ติดต่อไปยังมิโน ไลโอล่าเอเย่นต์ส่วนตัวของดอนเยลมาเลนแนวรุกของ พี เอส วี ไฮโอเฟนเพื่อดึงมาร่วมทีม รายงานจากสปอร์ตบิลระบุว่าผอ.กีฬามิเชลซอกของดอร์ทมุนด์นั้นจำเป็นต้องเตรียมการให้พร้อมอยู่เสมอ ก่อนที่ซานโชจะย้ายเข้าสู่โรงละครแห่งความฝัน พวกเขาได้หมายตามมาเลนเอาไว้ซึ่งเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์เลทราคาค่าตัวอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรหรือราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ทั้งนี้มูลค่าจะเพิ่มขึ้นตามโบนัสผลงานจำนวนเกมลงเล่นและความสำเร็จของดอร์ทมุนด์เอง ดอนเยลมาเลนวัย ยี่สิบสอง ปีเคยเป็นเด็กในทีมเยาวชนของอาร์เซนอลภาพรวมผลงานในลีกฤดูกาลล่าสุดนั้นทำไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ส่วนทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปก็ลงมาประสานงานกับเมมฟิสเดปายเกมส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยม ซานโชลากเลื้อยคาวานี่ซันโว หลายท่านคงจะทราบกันบ้างแล้วว่าเจดอน ซานโชน่าจะไม่พลาดกับการเป็นนักเตะใหม่ของปีศาจแดงครับเหลือแค่การรอ done deal หรือ here we go ของฟาบริซิโอ โรมาโนโดยนักข่าวดังยืนยันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า ซานโชจะย้ายร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในเวลาต่อจากนี้รายงานสรุปจากเจมส์ดักเกอร์เทียร์หนึ่งจากเทเลกราฟสายสโมสรระบุว่าเม็ดเงินในการเจรจาขั้นสุดท้ายยูไนเต็ดยื่นไปข้อเสนอแรก เจ็ดสิบแปด ล้านยูโรรอบที่สอง แปดสิบห้า ล้านยูโรและอัปเกรดข้อเสนอที่น่าจะจบที่ เก้าสิบ ล้านยูโร สำหรับการตรวจร่างกายนั้นอาจจะต้องรอประเมินสถานการณ์ของทีมชาติอังกฤษด้วยเพราะตอนนี้ในแคมป์นั้นอยู่ในสถานการณ์ที่รัดกุมซึ่งอาจจะทำได้ยากกว่าสถานการณ์ปกติ โดยทอมแม็กเดอร์มอตยืนยันว่าตัวนักเตะได้บอกกับเพื่อนๆในแคมป์ทีมชาติแล้วว่าเขาจะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แผนการที่โอเลกุน่าโซชาวางเอาไว้คือซานโชลากเลื้อยริมเส้นฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเป็นแรดฟอร์ดตรงกลางเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสปั้นเกมและหน้าเป้าคือเอดิสัน คาวานี่ที่พร้อมล่าตะข่ายเพื่อพาทีมคว้าชัยชนะ สำหรับท่านที่รอนักเตะชูเสื้อนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายทางข่าวถือว่ามาดีมากในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ติดตามข่าวรอบรั้วผีแดงเคียงข้างกันต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย